เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มา PVP กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันนี้เป็นตัวใหม่ของผมแต่ว่าไม่ใช่ตัวใหม่สำหรับทุกคนนะครับเพราะว่ามันเพิ่งลดราคาแล้วผมก็เพิ่งแลกมานะครับเพราะว่าได้แลกตัวอื่นๆไปนะครับเออหลังจากที่มีเหรียญลุ้งเหลือนะครับผมก็เลยแลกน้องเมลัสคิวล่าแดงมานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ความจริงเนี่ยมีเพื่อนขอมาเยอะมากๆในช่วงก่อนนะครับในช่วงที่น้องเมลัสคิวล่ามาซึ่งผมเนี่ยเปิดไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีเหรียญแลกนะครับในช่วงที่น้องเนี่ยเข้าตู้นะครับเพราะว่าผมเอาไปแลกตัวอื่นก่อนและในวันนี้เราพร้อมแล้วครับทุกคนทีมที่เราจะใช้นะครับเป็นทีมนี้เลยนะนี่เลยครับก็แน่นอนคือมีเพื่อนๆพูดแน่นอนเลยต้องพูดในใจแน่นอนแบบเฮ้ยไปลอกคนอื่นหรือเปล่าก็ก็ประมาณนั้นน่ะเออก็แบบมีคนทำมาก่อนน่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าผมเคยดูมาแล้วนะครับทุกคนเออแต่ว่าในช่วงแรกๆอ่ะเราก็คิดได้แหละแต่ว่าเรายังไม่มีตัวเฉยๆไงเออแต่ว่าวันนี้นะครับเมื่อผมมีตัวแล้วนะครับผมก็เลยลองมาจัดทีมนี้ดูหน่อยนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยทีมนี้ยังสามารถที่จะแบบเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถือว่ามันเล่นได้นะครับมันถือว่าดีเลยนะครับแต่วันนี้ยังไม่มั่นใจว่าน้อนเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่าครับเราต้องมาลองดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับทุกคนและอาหารที่จะกินนะครับสำหรับทีมนี้นะก็ต้องเป็นอาหารเพิ่มเลือดครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มความถึกแล้วก็ทำให้ดัตเนี่ยเคาน์เตอร์แรงนะโอเคไปกันเลยครับทุกคนอ่ะก่อนจะเริ่มต่อสู้ผมขอนัดทุกคนเลยแล้วกันครับคือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือถ้าใครดูคลิปวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยวันแรกที่ผมลงเนี่ยนะครับผมขอนัดเพื่อนๆเลยว่าพรุ่งนี้นะครับพวกเราจะทำการล้างแค้นดัตลอสเวนกันนะครับซึ่งผมจะเปิดให้ครบ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกันนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับวันพรุ่งนี้นะเจอกันโอเควันที่ยี่สิบห้านะหนึ่งทุ่มโอเคครับเมื่อมาเจอกับทีมนี้ครับทุกคนผมก็เอาเป็นว่าดูดเลือดไปก่อนตั้งท่าแล้วก็เอามาให้ตีดัตซึ่งผมคิดว่าบางทีเขาอาจจะปล่อยคิงมาเขาอาจจะปล่อยคิงมาแช่ก็ได้นะครับอืมแต่ทีมนี้เนี่ยมันจะแพ้คิงเว้ยถ้าทีมเคาน์เตอร์ไม่มีพีเอทอลซ่าเนี่ยมันแพ้คิงนะครับซึ่งทีมเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่าพลังทีมเขาก็ไม่เยอะด้วยอ่ะอืมก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับมามาดูกันโอ้โหใครจะเป็นคนเปิดโอ้คิงโอเคมาสกิดก่อนเลยสกิดก่อนเลยโอ้โหโคตรเบาอ่ะเลือดดัตมันยังลดได้แค่แบบนิดเดียวไงทุกคนมันก็เลยแบบยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับโอเครอบนี้ก็ผมคิดว่าผมสามารถเรียก ulti ดัตได้อ่ะผมเรียกเป็น ulti ดัตแล้วกันครับแล้วก็ตีคิงเข้าไปอืม เอ็นจะจะไม่ได้เสียเสร็จเรียบร้อย โดนเผาหัวไปสองตัวเฮียเวรกรรมแล้วครับทุกคนยังไงฮะโอ้โห โอ้โหแรงจัดลอสเวนโคตรแรงอะทุกคน เกินไป อู้ โอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้ไม่นะ ไม่นะซาร่าโอ้โห ผมต้องดูดเลือดของเมลัสคิวล่ามาก่อนครับทุกคนแล้วก็ใช้ลอสเวนตีไปโอเคอย่างนี้ครับสู้ยากมากทุกคน เนี่ยสมมุติว่าผมทำให้เนี่ยหมดสติให้ลอสเวนหมดสติแล้วคิงแม่งก็ล้างไง เออ คือตอนเนี้ยมาสู้ทีมอย่างนี้ยากครับ โอ้โห แล้วตีคิงไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนตอนนี้คือที่จริงเนี่ยตายไปแล้วนะเว้ยดัตเราตายไปแล้วแต่ว่าได้ passive ของเมลัสแดงช่วยนะครับซึ่ง skill counter มันไม่ออกด้วยทุกคน เออแล้วผมจะไม่ไอ้นั่นด้วยนะครับทุกคนผมจะปล่อยไปเลย คือ skill counter ไม่มาเลยครับรอบนี้มันเซ็งจัดเลยเซ็งจัดจริงๆรอบนี้โอเคก็เพิ่มเลือดไว้ให้เมลัสคิวล่าแล้วก็ให้เมลัสคิวล่าเนี่ยดูดเลือดแล้วกันครับเพราะมันเพิ่มความสามารถด้านด้านไอ้อันนั้นไง เออ แล้ว skill นี้มีดูดเลือดด้วยโอเค ปึ้มโอ้โหตายว่ะ นิดเดียวอ่ะทุกคนโอ้โหโดน ulti สองตัวไง หนักเลยครับโอ้โห skill เพิ่งจำมามันไม่รอดแล้วคิดว่าเนี่ยคือถ้าเมลัสรอดดัตก็ยังรอดอยู่นะครับเออต้องดูว่า จะเป็นยังไงครับโอ้โหการ์ดสามดาวเต็มมือเลยทุกคนนี่คือหายนะของจริง โดนสอง ulti เราจะรอดได้ยังไง ฮึบ เออรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ ฮึบรอดก่อนอย่าพึ่งนะเมลัสเออ โอเคครับเมลัสคิวล่ายังรอดอยู่ครับทุกคนไอ้เชี่ยคือแบบดัตลอสเวมันดูดเลือดแรงเกินทุกคนโอ้โหตีคิงไป ตีคิงไปแล้วก็โอเคครับอืม เปี่ยง โอเคคิงน่าจะตายครับ อืม โอเคครับ แต่ว่า น่าจะเคาน์เตอร์ไม่ได้ว่ะน่าจะตายน่าจะตายก่อนเคาน์เตอร์ว่ะเซ็งจัดเลยทุกคนคือ skill counter มาช้าไงทีมนี้เนี่ยมันต้องมันต้องรอหลายอย่างอะรอ skill รออะไรด้วยนะครับ เรียบร้อยว่ะ ยังไม่จะได้เคาน์เตอร์เลยทุกคน พอ เรียบร้อยแตกสู้ทีม meta ไม่ได้ครับตอนนี้ อย่างที่รู้นะครับช่องเราคือแตกก็คือแตกเว้ย แต่ก็คือต้องยอมรับความจริงนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปไม่สนุกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไม่ตัดตอนที่มันแบบไฮไลท์เด็ดๆลงนะครับทุกคนเออเราเล่นต่อกันเลยมาโอเคกินอาหารเลือดเหมือนเดิมครับแล้วก็ไป เดี๋ยวนะ ทำไมกล้องมันมัวๆวะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง เออเช็ดกล้องใหม่โอเคดีขึ้นดีขึ้นโอเคครับมา รอบนี้เจอบันเหรอวะโหบันอาเธอร์วะทีมมนุษย์วะทุกคนก็ก็ได้นะก็ได้บันก็ ดูดครับแล้วก็ฟาดอ่ะผมอยากให้ดัดเจ็บก่อนดีอ้าวเฮ้ยเอ้าแต่ว่ายั่วยุบันว่ะ แต่ว่ายั่วยุบันว่ะถือว่าโอเคครับได้อยู่อย่างนี้รอบนี้ผมจะยังไม่ใช้แล้วกันผมจะเรียกเป็น ulti เบลัสคิวล่าครับทุกคนตีใครดีวะเนี่ยตีอาเธอร์ไงเพราะว่าบันมันมันไม่ได้น่ากลัวสำหรับเรานะตอนเนี้ย เออ เพราะว่าบันมันโดนไอ้นั่นครับบันโดนเดลเดยั่วยุอยู่ทำให้ลุ่มหลงทำให้ลุ่มหลงมันก็เลยตีใครไม่เข้าเลยครับบันนะ โอ้โหขึ้น buff สาม งานหยาบอีกแล้วงานหยาบอีกแล้วครับโอเคก็ผมขึ้นดัตก่อนแล้วกันขึ้น ulti ดัตก่อนแล้วกันครับอ่ะเราจะได้แบบโดน ulti แค่ตัวเดียวครับเออผมก็จะเล็งไปทางเกาเทอร์เลยทุกคนรอบหน้านะเอ้ยเล็งไปทางอาเธอร์ครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครหยุดเราได้นะ เอออย่างนั้นต้องอย่างนั้นอืมอืมอืมอุ้ยห้าหมื่นไม่แรงเท่าไหร่เว้ยแต่ว่าก็ก็ถือว่าเออบันพลาดเป้าบันมีอะไรก็เหมือนเดิมครับไม่มีประโยชน์โอ้โอเคเมลัคิวล่าช่วยไว้ปรึบ แล้วก็ปรึบแล้วก็บันเนี่ยบันมาตีดัดเออ ถ้าบันจะใช้ ulti บันต้องมาตีดัดแต่ว่าการที่บันตีดัดคือมี passive ของเมลัคิวล่าช่วยอยู่ ซึ่งดัดก็จะไม่ตายครับทุกคนเออ เฮ้ย ได้ว่ะ อืมเรียบร้อยครับอาเธอร์เรียบร้อยตัว passive ของบันหมดไป โอเคยั่วยุให้มาตีดัดครับปล่อยมาดีครับ ulti แล้วยังไงฮะเออ โอ้โห โอ้โห skill เออขอตั้งท่าหน่อยอย่างนี้เดี๋ยววะมันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะการ์ดเกาเทอร์มาเราจะทำยังไงดี บันยังไม่ปล่อยวะ เชดบันไม่ปล่อยวะทุกคน โอเคบันไม่ปล่อยผมก็ตั้งเคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันครับแล้วก็มา มาใหม่เด ไม่ปล่อยก็มาใหม่ดีครับ โอ้โหแต่เราจะโดน ulti เกาเทอร์ไงทุกคนรอบนี้นะครับ ยั่วยุอีกรอบหนึ่งมา รอบนี้ก็ขอให้เกาเทอร์ ulti ใส่เดลเดนแล้วไม่ตายนะครับแล้วก็ skill ของเมลัคิวล่าดูดเลือด skill ไม่มาเลยคือ ผมคิดว่าโอ้โห skill มันไม่สวยเลยอะทุกคน ไม่ได้เลยว่ะ skill แม่งไม่ได้เลยว่ะโอเคโดนบันดูดสองเข้าไปแล้วก็โดน ulti เกาเทอร์เจ็บหนักแน่นอน โอ้ ถึงตายถึงตายเลยครับทุกคนโอ้โหแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับกดออกเลยทุกคนแตกสองครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบ <laughs> ต้องยอมรับว่าแตกจริงๆครับแตกจริงๆ โอเคในรอบที่สาม มาเจอทีมฝาแดง เจอแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นนะทุกคนโอ้โหแต่ว่าไปลุ่มหลงเกาเทอร์ว่ะแต่ถ้าลุ่มหลงผาแดงเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่ดันไปลุ่มหลงเกาเทอร์ซะได้คือก็เชื่อได้แค่แบบ skill อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ skill ใบ้แหละเออเนี่ยช่วยได้แค่เนี้ยป้องกันได้แค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นป้องกันป่าแดงเนี่ยคือแบบโอ้โห คือสุดอะโอเคครับรอบนี้ก็เมลัสดูดเลือดตาม step แล้วก็เรียก ulti เลยดีกว่าทุกคน เรียก ulti เลยครับมา คือแต่ไม่รู้ว่าป่าแดงจะฆ่าเราตายหรือเปล่านะรอบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ที่เหลือติดไฟไง โอเคครับอาเธอร์จะมาไง โอเคยังไม่ขึ้น buff ก็โชคดีที่อาเธอร์ยังไม่ขึ้น buff ครับทุกคน เขาน่าจะรอขึ้น buff สามแหละ หนักหนัก โอ้โหผมน่าจะตั้งเคาน์เตอร์ว่ะไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ยังตั้งเคาน์เตอร์ได้ตั้งทันตั้งทันตอนเนี้ย โอเคครับ ปึ๊บ แล้วก็ ฟาดอาเธอร์ไป เพราะว่าถ้าเกิดดัตตายเนี่ยดัตก็ยังได้ passive ของเมลัสคิวล่าช่วยนะครับ เออ อันตันทำไม พูดอะไรก็ไม่รู้โอเค อืมโอเคครับรอบนี้ดัตมาดีถือว่าดัตเนี่ยกำลังดีเว้ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามฟาดดัตมาเนี่ย เขาคงเขาอาจจะลืมไปแล้วเขาอาจจะคิดว่ากูฟาดดัตตายแล้วกูฟาดแม่งเลยแต่ว่าดูครับโอ้โหเขาไม่มาว่ะ เขาไม่มาทางดัตว่ะผมก็ลืมเนี่ยลืมดึงเข้ามาทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เราก็ยังดึงดัตได้ว่ะ อ่าดึงมาให้ตีดัต แล้วก็ให้ passive ทำงานเว้ยอ่า ฟาดไป ใช้ดัตฟาดไปเลยมา แล้วก็ดัตจะได้ ulti นะครับใน turn หน้าแน่นอน เปี้ยงเออเบาๆเบาๆ เปี้ยงอืมเขาน่าจะคิดว่าอืม ulti ใส่ดัตแล้วก็ตายอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะอาเธอร์ มันไม่ใช่นายต้องเข้าใจใหม่เว้ย ulti เก่ามา โอเคดัตอยู่ ดัตยังอยู่ต่อครับ เปี้ยงอุ้ยแสนหกไม่ตายอุ้ยอะไรเนี่ย เอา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 ดัตเอาเอาหน่อยป๋าอยากโดนป๋าอยากลอง อยากลองโดนเอ้าไอ้เชี่ยเคาน์เตอร์หายดิ ลืมโอ้โหลืม คิดว่าป๋าจะโดน ulti เมื่อกี้ไม่โดนว่ะโอเคครับก็ตั้งท่าไว้เหมือนเดิมซึ่งเมลัสดูดเลือดมาก่อนเออโอ้โหดูดเลือดสี่สี่หมื่นอะ คือเวลหนึ่งอะดูดเลือดสี่หมื่นอะ เออเมลัสก็ยืนยาวๆไปถ้าเมลัสไม่ตายดัตก็ยังไม่ตายใน turn นี้นะครับแล้วก็ขอให้โจมตีดัตมาเหอะนะป๋าปล่อยสกง skill อะไรก็ปล่อยมาเหอะนะโดนแน่นอนอะโอ้โห เจ็บไหม อ่าเจ็บเมลัสครึ่งหลอดอะ เมลัสโดนไปครึ่งหลอด โอ้ย skill ดูดเลือดยังมี ขอให้รอดขอให้รอดอ๋อ หายไปกับสายลมเรียบร้อยอีกแล้วแตกอีกแล้วทีมนี้คือแบบ โอ้โห แตกว่ะ แตกยับยับเลย แตกรัวๆเลยทุกคนตั้งท่า แล้วก็อืม ทำอะไรได้วะ เอาจริงดัตทำอะไรได้วะ ดัตทำอะไรยังไม่ได้เลยทุกคน เรียบร้อยครับดัตผมไม่รอดแล้ว
これがあなたの本。
โคเรงาอันนั้นกระนงปงเรียบร้อยครับ ขนงปงมากๆเลยทีมนี้ เล่นไม่ได้เลยครับแพ้ยับยับแพ้รัวๆเลย โอเคครับทุกคนรอบสุดท้าย ขอให้ผมชนะสักรอบเถอะเอาจริงๆขอเออสักรอบหนึ่ง รอบหนึ่งก็ยังดีคือคือถ้ามีคิงเนี่ยคือแย่เลยงานหยาบถ้ามีคิงอ่ะเพราะว่าคิงแม่งแช่ได้นะครับ โอ้โห ให้เดลิว่ะ โอเดโดจ้ะว่ะ อันติเก่ามาแล้วก็ เตรียมรับมืออันติเก่าโอเคตั้งเคาน์เตอร์ไว้ก่อนเลย เร็วดิโห ตั้งเคาน์เตอร์ปุ๊บแล้วก็ปรึ๊บแล้วก็ ใช้เมลัสสกิดคิงไปนะครับ โอเคครับ เออ แปลว่าเดลิเอลิจะได้มาตีดัตไง เออให้เลือดมันลดลดไปนะครับโอ้ skill โอ้ skill อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเศร้า <laughs> เศร้ากับ skill ผมมากเลยทุกคนคือถ้าเกิดผมโดนคิงใบ้เนี่ยคือจบเลยนะ โอ้ย พูดอะไรไม่รู้ เดลี่ตีมาเอาเอาเอามาหน่อยสักฟอดหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยโดน แช่จบนะนั่นแหละ เออทีมเนี้ยโดนแช่แม่งก็จบอ่ะ เดลิโดนเผาอ่ะก็ดูดเข้ามาก่อนตัวนี้คือตัวที่ตายไม่ได้เราต้องดูดมาก่อนมา โอเคดูดพลังชีวิตมาเพิ่มมาสองหมื่น
黙りなさい。
ปาบปาบปาบโอ้โหหมื่นห้า เศร้าจัดเลยทุกคน อี พี นี้คือโอ้ยเอาติดคิเดลเดติดคิถือว่าโอเคแต่ว่าคิงจะฮิวหรือเปล่านี่สิทุกคนเฮ้ยทำไมเดลิเขาไม่เริ่มปล่อย skill วะล้างไง เออดีที่ไม่ฮิวดีแล้วที่แค่ล้างอ่ะ โอเคครับ อ้าว อุ้ยแรงจังเลย แรงจังเลยปรึ๊บแล้วก็ฆ่าคิงไปเลยเออ เฮ้ยเอาดิ อีจะจะปรึดปริเซสเรียบร้อยครับ อืม อืมโอ้โหหลบหลีกตีผิดตัว ไม่เป็นไรครับตีมาใหม่เดเดลิเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวได้เรื่องแน่นอนอ่ะ เออรอบนี้ถ้าเดลิตีมาเนี่ยรู้เรื่องเลยบอกเลยยังไงตอนนี้คือใครตีดัตก็เจ็บเอาจริงเดลิน่าจะเรียก ulti ว่ะโอ้โหเรียก ulti เดลิเลย ว้า อู้ เราพวกเดียวกันเดลิใจเย็นเราพวกเดียวกันอ๋อ แตกอีกแล้วจะแตกอีกแล้วดูดูทรงแล้วไม่ไม่น่ารอดอะตีเดลิไปสกิดเดลิแล้วก็ ล่อเดลิ ulti มาทางนี้ก็ตีไปเลยอะตีไปเลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับอืม ถ้าชนะได้เนี่ยคือปาฏิหาริย์ล้วนๆเอาจริง คือเดลิฟาดทีเดียวดัตก็ตายแหละอืม อย่างง่อยเลยทีมผมเนี่ยอย่างง่อยเลยทุกคนบอกเลยว่าง่อยมากเลยตอนนี้ตอนนี้ก็เดลิมาตีดัตเราไม่ได้นะครับไม่มีแบบจงแบบเกาเทอร์ปล่อย skill เล่นๆมาเหรอ skill แบบ ไอ้นั่นมาโอ้โหเรียบร้อย โดนเดลิต่อยขนาดนี้ไม่น่ารอด สี่แสนโอ้ยเศร้าจัด ออกดิเฮ้ยออกพอโอ้โหยังจะรวมอีกนะยังมีความพยายามรวมการ์ดให้โอ้โห มันจะรอดได้ไงล่ะทุกคนโอเคแล้วครับผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่าทีมนี้เนี่ยไม่ได้เลยว่ะผมคิดว่าไม่ได้ว่ะทุกคนเพราะว่าคือมันต้องรอจังหวะหลายๆอย่างครับคือการ์ดถ้าการ์ดมาไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลยทุกคนอาจจะบอกว่าเออแฟชั่นเราน้อยหรือเปล่าผมคิดว่าถึงผมแฟชั่นเยอะนะผมก็ยังสู้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันมันไม่ลงตัวจริงๆครับมันสู้ยากมากนะครับยิ่งตอนนี้นะยิ่งสู้ยากมากๆนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปบันเทิงเลยคลิปแตกแต่ว่าน่าจะบันเทิงสำหรับทุกคนนะเวลาผมแตกเนี่ยมีคนบอกว่าชอบดูผมแตกด้วยนะครับโอเค คลิปนี้เศร้าจริงเศร้าจริงทุกคนเฟลอีกแล้วคลิปนี้โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับใครชอบเห็นผมแตกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับโอเคบายไปแล้ว
Perfect.